จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอ รักเธอ ประเทศไทย
จุดเทียนเล่มน้อย แล้วนำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มัน ล้อมรวมกันให้เป็นดวงใหญ่ สยบพวกมารเผาพลานพี่เปรตจันไร ไล่มันออกไปจากประเทศไทยของเราเสียที พ่อแม่พี่น้อง ขอจงมาคล้องดวงใจ จับมือกันไว้ สู้ไปให้มันเต็มที่ ประเทศของเรา เราห่วงดังดวงชีวิต หากใครย่ำยี พร้อมพี่ถึงตายไม่หวั่น จะขอเป็นยามรักษาแผ่นดิน ขอเอาชีวิน พิทักษ์ราชัน ขอเอาพระธรรม นำหน้าเข้าป่าประจัน ตาต่อตา ฟันต่อฟันให้มันรู้ไป จากเทียนเล่มน้อย ที่นำมาร้อยรวมกัน ประคองให้มันล้อมรวมกันให้เป็นดวงใหญ่ ขับไล่พวกมารเผาพลานพี่เปรตจันไร ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมา ไล่มันออกไปเอาประเทศไทยของเราคืนมา ไล่มันออกไป เอาประเทศไทยของเราคืนมา
ขอต้อนรับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานเสวนารอบสุดท้ายรอบนี้ที่ โรงแรมจอมสุรางจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านครับ ขออนุญาตรายงานตัวนะครับว่ามีใครมาที่นี่บ้างในวันนี้ จังหวัดนครปฐมอุดรธานีสิงห์บุรีสกลนคร ปัตตานียะลานราธิวาสประเทศซิดนีย์ก็มา ขอนแก่นนครสวรรค์พะเยาจังหวัดตากลพบุรีสระบุรีกรุงเทพพิษณุโลกสงขลาอุบลราชธานีแม่ฮ่องสอนชัยนาท ซีแอตเทิลวอชิงตัน และพันธมิตรกทมและพันธมิตรอิสลามกทมรักชาติอุตรดิตถ์ พิษณุโลกอุทัยธานีอยุธยาพันธมิตรกรุงเทพอุทัยธานีบุรีรัมย์ระยองลำปางลำพูนร้อยเอ็ดราชบุรีเชียงใหม่มหาสารคามกำแพงเพชร สุโขทัย ชัยภูมิ และ เชียงใหม่และรวมถึง จังหวัดอะไรไม่รู้ชื่อกู้เป็นล้านผลาญกันเพลินอนาถเหลือเกินโถลูกหลานไทย พัทยามาด้วยนะครับ เอาเป็นว่ามาทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยครับ ในโอกาสนี้ สุรินทร์มาด้วยนะครับไม่มาไม่ได้นะครับ ปทุมธานีมาด้วยนะครับ ร้อยเอ็ดด้วยนะครับนนทบุรีก็มานะครับ ลำพูนก็มา สงขลาก็มา โอ้ ลำปางก็มีนะครับ สุโขทัยมาแล้วรายงานตัวชลบุรีไม่มาไม่ได้นะครับ พันธมิตรอิสลามมาด้วยนะครับ เอาละครับและขอต้อนรับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านพลตรีจำลองศรีเมืองมากล่าวเปิดงานครับขอบคุณครับ
เพื่อนพ้องน้องพี่ลุงป้าน้าหลานชาวพันธมิตรครับ ท่านที่นั่ง อยู่ณที่นี้ด้วยความแออัดยัดเยียด ห้องใหญ่ๆที่จัดงานเช้าวันนี้ไม่ใช่มีห้องนี้ห้องเดียวมีอีกตั้งสามห้องนะครับกำลังทำงานอยู่ในขณะนี้ โดยการส่งไปยังจอ ใหญ่ๆอีกสามห้อง ทุกครั้ง ที่เราจัดงาน เสวนาปราศัย ในจังหวัดต่างๆนั้น เราดีใจ ที่เราได้พบเพื่อนพ้องพันธมิตรมากมายก่ายกอง ไปจังหวัดไหน เราก็เห็นชัดนะครับว่าโอ้โหคนตั้งหลายจังหวัดมารวมกันในในจังหวัดนั้นตรงนั้นแต่วันนี้แปลกเป็นพิเศษครับ เกือบจะทั่วประเทศเลยครับมารวมกันตรงนี้นะครับ <laughs> เป็นความรู้สึกของผมและหลายๆคนก่อนที่อาจารย์ปานเทพจะมาอ่านรายชื่อจังหวัดที่มาจากจังหวัดต่างๆและ ไม่น่าเชื่อนะครับผมก็สงสัยสงสัยวันนี้วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ปกติแล้วการจราจรมันลื่นไหลใช่ไหม มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับออกมาตั้งแต่ตอนตีห้านะครับรถมาติดตรงไหนรู้ไหมครับรถมาติดที่โคราชนี่ครับ <laughs> ผมไม่ใช่พูดแบบคุณยุทธิยงนะยุทธิยงก็พูดให้ตื่นเต้นอยู่เรื่อย คนที่นั่งมาในรถผมบอกว่าเป็นเพราะพันธมิตรมามากมายเกินไปครับ <laughs> พี่น้องครับ เราบอกไปแล้วว่าในการจัดเสวนาปราศัยช่วงแรกเนี่ยจังหวัดนี้เป็นจังหวัดล่าสุด จังหวัดที่เท่าไหร่ครับสามสิบสี่ครับ ท่านพี่น้องทุกคนคงมีความรู้สึกเหมือนเหมือนกันนะครับว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เลย พอจะเข้ามาณที่นี้ ก็แปลกใจทำไมคนมากมายเหลือเกินเกินกว่าที่เขาคุยเอาไว้ ก่อนที่เราจะมานี่นะครับเราไปเจอกันที่สตูลเขาบอกระวังให้ดีนะที่โคราชนี่คนจะมามากมายก่ายกอง เข็มเทียนแห่งธรรมต้องเอามาเป็นร้อยนะไม่งั้นไม่พอนะ ผมก็คิดในใจราคาคุย แต่มาถึงแล้วราคาเกินความเป็นจริงครับ การเสวนาปราศัยนั้น พวกเราก็ทราบนะครับเนื่องมาจากว่าเราต้องออกมาช่วยกอบกู้บ้านกอบกู้เมืองครั้งแล้วครั้งเล่า พอช่วงสุดท้ายที่เชิงสะพานมัฆวานหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันนั้น เมื่อยุติตรงนั้นแล้วโดยที่เราได้ ได้ทำตามความมุ่งหมายของการชุมนุมมาทุกครั้งไม่เคยพลาดสักครั้งนะครับสำเร็จทุกครั้งทุกครั้งนั้น เราก็มีการประชุมกันว่า ควรจะมีการปฏิรูปประเทศ โดยการเดินสายเดินสายเสวนาแล้วให้มีการถ่ายทอดโทรทัศน์ ออกไปทั่วทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างที่เราทำกันมาเพื่อให้พี่น้องหลายต่อหลายคนได้รู้ว่าบ้านเมืองเราขณะนี้ มันไม่ปกติแล้วใช่ไหมครับ เพื่อจะให้คนที่เขานอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นได้ออกมาสนใจบ้างว่าแผ่นดินนี้เป็นของแกเหมือนกันนะไม่ใช่เป็นเฉพาะพวกฉัน เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ ไม่ว่าท่านจะนั่งดูอยู่ที่บ้านหรือท่านจะมาร่วมในการเสวนาปราศัยจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็ตามหน้าที่ของท่านคือกระจายความ รู้ไปยังพี่น้องอีกเยอะต่อเยอะทีเดียวที่เขาไม่ค่อยได้สนใจ เมื่อกี้นี้ผมมาปุ๊บมีพี่น้องพันธมิตรครับอยู่ทางขวาผมนี่แหละครับ มาบ่นกับผมฟังว่า รถไฟขนผัก รถไฟความเร็วสูงขนผัก ผมอยากจะให้คำพูดทำนองนี้ออกจากปากพวกเราทุกคนว่าไม่ใช่มีเฉพาะเรื่องนี้เท่านั้น ไม่ใช่มีเฉพาะ ลงทุนเป็นสองล้านล้านบาทต้องใช้หนี้ห้าล้านล้านบาทเพื่อสร้างรถไฟไปขนผัก มันมีอะไรเยอะแยะเลยใช่หรือเปล่า ที่เราจะต้องบอกต่อๆกันเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าบ้านนี้เมืองนี้มันจะอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าเราขืนเก็บเงียบเอาไว้นี่คือหน้าที่ของเราแต่พี่น้องก็เห็นนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสดีแล้วล่ะครับที่เราจะได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันและพี่น้องก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพูดอะไรออกไปจริงทุกอย่างใช่ไหมครับ อย่างเช่นการทวงคืนปตท. เขาก็ออกมาเถียงอ้อมแอมอ้อมแอมแล้วบอกถ้าจะให้ดีจัดคณะมาโต้วาทีกันเลย เขาก็ได้แต่พูดอ้อมอ้อมแอมแอมไม่รู้จริงแล้วมาพูดคุณรู้จริงใช่เปล่ามาเจอกันสิ เขาก็ไม่มานะครับและพี่น้องทราบไหมครับ ปัญหามันมีเยอะเลยปัญหาใหญ่ๆทั้งนั้นอ้าวเมื่อวานนี้ มีการเสวนากันที่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ฟังหัวข้อแล้วก็สะท้อนใจ เรื่องนี้เป็นการจัดของกระทรวงการต่างประเทศในวงเล็บประเทศไทย หัวข้อของการเสวนามีว่ายังไง เขาพระวิหาร การตีความใหม่ และชะตากรรมของสองประเทศปะโทคุณไปห่วงใยประเทศเขมรมาทำไมวะ ฟังอีกทีนะครับเพียงแต่หัวข้อเราก็แย่แล้วว่าบ้านนี้เมืองนี้เป็นอย่างนี้เชียวหรือ ปราสาทพระวิหาร การตีความใหม่ และ ชะตากรรมของสองประเทศปัดโทเขมรมันถูกชะตากรรมหรือเปล่ามันไม่ใช่เราใช่หรือเปล่า มันน่าจะเปลี่ยนแปลงใหม่นะชะตากรรมของประเทศไทยประเทศที่ฉลาดน้อยที่สุด ไม่เคยคิดเลยนะว่าเราจะเกิดมาในยุคที่คนใหญ่คนโตไปเรียนมามากมายก่ายกองจะโง่ถึงขนาดนี้ พี่น้องครับ เขาโง่จริงหรือเปล่า ไม่จริงเขาแกล้งโง่ แกล้งโง่เพราะเขาอาจจะมีผลประโยชน์ใช่หรือเปล่า เสียดินแดนเข้าไปเสียเข้าไปแต่ฉันได้มาเยอะๆเท่านี้เองแหละครับ แล้วเรายอมได้ไหม เขาบอกมาชัดเลยนะครับโอ้โหเขาเตรียมการเป็นการใหญ่เลยเขาต้องเตรียมเอกสารถึงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แผ่น แล้วเขาจะต้องไปแถลงที่กรุงเฮกนะครับวันที่สิบเจ็ดเมษายนจะต้องใช้เวลาถึงสี่ชั่วโมงครึ่ง พี่น้องดูสิครับ ลงทุนลงแรงไปตั้งเยอะแยะนะเพื่ออะไรครับเพื่อจะไปแถลงกับเขาปะโท ไม่ฟังหรือยังไง พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้มีการประชุมและออกแถลงการมาแล้วตั้งแต่วันที่สี่มกราคมมาถึงวันนี้ก็สามเดือนหย่อนสี่วันทำไมคุณไม่ทำ เราบอกว่าไงครับ เราบอกไปว่า ให้ประกาศอย่างเป็นทางการเลยว่าประเทศไทยไม่ยอมรับอำนาจของศาลโลกใช่เปล่าครับ แล้วมีประเทศเราประเทศเดียวหรือที่ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกเยอะแยะไปหมดนะครับ ทำไมคุณมาบอกว่าคุณพยายามสู้อย่างเต็มที่ ต้องมีเอกสารถึง หนึ่งพันสามร้อย แผ่นปะโทแผ่นเดียวเท่านั้นประกาศไปเลยว่า พี่น้องครับ แล้วจำเป็นหรือ ที่จะต้องใช้ทรัพยากรมากมายต้องใช้ผู้คนเยอะแยะทีเดียวในการเตรียมเอกสารต่างๆก็มันเป็นดินแดนของไทยเป็นมาตั้งห้าสิบมันเป็นมาตั้งนานแล้วแล้วหลังจากศาลโลกตัดสินแล้วตรงนั้นก็ยังเป็นของไทยอยู่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยแล้วเขามาบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ของไทยนะแล้วดันไปขึ้นศาลกับเขามันไม่ใช่ศาลในประเทศครับศาลในประเทศคู่ความไม่ว่าจะเป็นโจทก์หรือจำเลยต้องขึ้นศาลทั้งนั้นแต่ศาลโลกนั้นไม่จำเป็น มีหลายเรื่องประดังเข้ามา พี่น้องเห็นไหมครับ เขาคล้ายๆเขาจงใจ จงใจจะทำอะไรที่เราเรียกว่าเป็นการเรียกแขกใช่หรือเปล่า เขารู้ว่าแขกอีกเยอะแยะทีเดียวยังนอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นเรียกออกมาเรียกออกมาซะดีกว่านี่คือวิธีการเรียกแขกของเขา สำหรับรถไฟความเร็วสูงขนผักนั้น ออกมาพูดได้ยังไง ว่าลงทุนสองล้านล้านบาทแล้วต้องไปใช้หนี้เขาห้าสิบปีนะเป็นเงินถึงห้าล้านล้านบาท แล้วบอกว่ามีภารกิจสำคัญอันหนึ่งคือไว้ขนผัก รัฐบาลครับ คนชื่อจำลองทำมาแล้วยี่สิบปีมาแล้วจนถึงวันนี้ขนผักจากเมืองกาญโดยไม่ต้องใช้รถไฟความเร็วสูงเลยครับ ยี่สิบปีมาจนถึงวันนี้ขนผักที่ไร้สารพิษจากกาญจนบุรีเข้ากรุงเทพ แล้วใครจะบ้าเหรอครับ จะเอาผักมา มาขายที่กรุงเทพแล้วดันไปปลูกไกลถึงเชียงใหม่นะโง่เปล่า เขาไม่ได้โง่หรอกครับเขามีผลประโยชน์แอบแฝงใช่เปล่า มันเป็นซะอย่างนี้อ้าว พูดถึงความจริงที่ผ่านมา สมัยผมเป็นผู้ว่ากทมครั้ง วันแรกๆท่านนายกชาติชายคนโคราชนั่นแหละนะ ท่านเรียกประชุมการแก้ไขปัญหาจราจรที่ทำเนียบรัฐบาล ผมก็ถามท่านว่าท่านนายกครับเมื่อไหร่รถลอยฟ้าจะลอยมาถึงฟากฟ้ากรุงเทพสักทีหนึ่งเพราะรัฐบาลเตรียมการมานานแล้วท่านบอกผมว่าผู้ว่าจำลอง ไม่สำเร็จล้มเพราะไม่ยอมกันเอ๊ะไม่ยอมกันแสดงว่ามีผลประโยชน์แอบแฝงใช่ไหมแล้วเลยไม่ยอมกันผมกลับไปที่กทมเลยผมสั่งเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่เลยว่าเมื่อรัฐบาลทำไม่ได้กทมต้องทำให้ได้ แล้วตอนนี้ทำไมไม่เอาอย่างผมล่ะครับ ลงทุนเป็นหมื่นหมื่นล้าน รัฐบาลและกทมไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียว เราให้เขามาประชันขันแข่งกัน ใคร ให้บริการดีตามที่เรากำหนดเอาไว้ แล้วเก็บค่าโดยสารถูกที่สุดนั้นเราก็ให้เขาไปก็แค่นั้นเองไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยมีปัญหาเรื่องเวรคืนที่ดินในกทมหรือไม่ต้องเพราะกทมดูแลเกาะกลางถนนก็ข้ามหัวเกาะกลางถนนมาทีมันก็เสร็จเรียบร้อยใช่เปล่า ถ้าไม่โกงสักอย่าง ประเทศชาติไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับพี่น้องครับ
จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอ ประเทศไทย